สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ เครื่องตรวจหาค่า pH ในดินนะครับ หรือตรวจวัดความเป็นกรดเป็นด่างในดิน วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวนี้แล้วก็มาทดลองใช้งานนะครับ ในสวนกล้วยนะครับ ในสวนกล้วยที่เราปลูกไว้กับสวนกระท่อมนะครับ ว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยจะใช้งานได้ดีไหม ค่า pH ในดินเราจะมีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับเราแกะกล่องออกมานะครับ ก็จะมีเจ้าเครื่อง อ่าเราแกะกล่องมาครับ ก็จะพบเจ้าเครื่องวัดค่า pH ในดินนะครับ ในกล่องนะครับ นี่ครับ เราก็จะมีถ่านนะครับ ถ่านเก้าโวลต์นะครับ แถมมาให้ด้วยครับหนึ่งก้อนนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาใส่ถ่านกันก่อนนะครับ ปิดฝา แล้วก็ทดลองเปิดเครื่องเลยนะครับ อ่าโอเค ค่า pH มันก็จะขึ้นมาเป็น เจ็ดจุดศูนย์ นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นวัดความเข้มข้นของแสงนะครับ ตอนนี้คือแสงเข้มข้นมากนะครับ ถ้าเราปิด ปิดตัวนี้ ปิดตัวรับ มันจะขึ้นคำว่า low นะครับ แสดงว่ามีแสงน้อยนะครับ แล้วเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะมี น่าจะมีฟังก์ชันของการรับอุณหภูมินะครับ ไม่ขึ้นน่าจะต้องเสียบดินก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาทดลองใช้วัดค่า pH นะครับ บนต้นกระท่อมที่เราปลูกนะครับ ในดินตรงต้นกระท่อมที่เราปลูก ก่อนใช้งานนะครับ อย่าลืมนะครับ ถอดเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะวัดค่าเราไม่ขึ้นนะครับ มันเป็นตัวที่เขาเอาไว้ป้องกันตัว ผมถอดตัววัดออกไปแล้วนะครับ ดูค่าตรงนี้ยังเป็น เจ็ดจุดศูนย์ อยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาวัดกัน เสียบลงไป ต้องเสียบลึกๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราเสียบตื้นนะครับ เราจะไม่รู้ว่าชั้นผิวดินด้านลึกตรงใต้รากไม้เราเนี่ยจะมีค่าอยู่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าหน้าดินอาจจะมีสารอาหารหรือแร่ธาตุที่มากกว่านะครับ อาจจะได้ค่าที่มากกว่านี้นะครับ อันนี้คือเราเสียบลงไปมิดด้ามเลยนะครับ มันก็จะยาวประมาณสักน่าจะยี่สิบเซนนะครับ เนี่ยค่า pH ของเราอยู่ที่ สี่จุดห้า ครับ อันนี้คือบริเวณที่เรา มีการใส่ปุ๋ยรอง รองก้นหลุมด้วยนะครับ ได้ค่า pH อยู่ที่ สี่จุดห้า นะครับ เดี๋ยวลองมากดดูว่า อุณหภูมิจะขึ้นไหม อ๋อ ผมลืม ผมลืมปรับ การวัดอุณหภูมิต้องเลื่อนขยับไปด้านหลังนะครับ นี่นะครับ อุณหภูมิความชื้นนะครับ จะมีบอก ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเอ็ด องศานะครับ อ่า เรากด เดี๋ยวลองขยับที่ใหม่นะครับ สี่จุดห้า นะครับ สี่จุดห้า เหมือนเดิม ปรับขึ้นให้ได้สัก สักห้า ห้าจุดห้า นะครับ ต้องปรับโดยการที่เรา จะต้องปลดปล่อยแร่ธาตุของมันโดย การนำปูนขาว หรือว่าพวกดินภูเขาไฟนะครับ มา โรย รอบ รอบรอบโคนต้น ที่เราปลูกนะครับ เพื่อปลดปล่อยแร่ธาตุนะครับ อีกทีหนึ่งแล้วก็นำ เพื่อจะได้ให้ต้นพืชกระท่อมของเรานะครับ ได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนนะครับ อันนี้ของผมก็ต้นมันก็จะแย่หน่อยเพราะว่าโดน แมงอีนูนกินใบหมดเลย เนี่ยครับ เพิ่งจะฟื้นขึ้นมาได้ครับ เนี่ยโดนกิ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 นหมดไม่เหลือเลย อ่าเดี๋ยวเราไปวัดค่า เอช พี ที่ต้นอื่นดูนะครับ ที่หลุมอื่นดู ดูซิว่า ค่า เอช พี มันจะเป็นยังไงครับ จะเท่ากันไหม ต้องขยับดู ให้ทั่วๆนะครับ ให้หลายๆ ที่นะครับ ผมเสียบลงไปละ หลุมนี้ สี่จุดเจ็ด นะครับ จะเห็นได้ว่าค่า เอช พี ไม่เท่ากันนะครับ หลุมที่แล้ว สี่จุดห้า อันนี้ขึ้นมาเป็น สี่จุดเจ็ด ดูหลุม ที่หลุมถัดไปนะครับ ดูหลุมนี้สิจะเป็นยังไง หลุมนี้มีค่า เอช พี อยู่ที่ สี่จุดแปด นะครับ แต่ละหลุมไม่เท่ากันเลยนะครับ ผมลองเสียบ ตื้นๆดู นะครับ ถ้าเราเสียบตื้นๆนะครับ ค่า เอ พี มันจะสูงครับ มันจะสูงกว่าตอนที่เราเสียบลึกๆนะครับ สังเกตได้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ สำหรับการรีวิว การใช้งานเจ้าเครื่องวัดค่า เอช พี ในดินนะครับ ที่เราสั่งซื้อมาจาก Shopee นะครับ ในราคา สองร้อย กว่าบาทนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับเนี่ยแนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆเกษตรกรนะครับ ที่ จะหาเครื่องมือวัดค่าความเป็นกรดเป็นด่างในดินมาใช้งานนะครับผมแนะนำเจ้าตัวนี้นะครับ ใช้งานง่ายสะดวกนะครับ คือจะเป็นตัวเลขดิจิตอลขึ้นมาให้เรา รู้ทันทีเลยว่าค่า เอช พี ในดินเราสูงหรือต่ำควรจะปรับปรุงแก้ไขยังไงนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องชาวเกษตรทุกๆท่านนะครับ หา เจ้าเครื่อง ตรวจวัด ความเป็นกรดเป็นด่างในดินมาใช้งานกันนะครับ ก่อนอื่นก็ อย่าลืมนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้า เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ต้องการให้ผมรีวิวอะไร เครื่องอะไรที่ใช้งานในการเกษตรหรือว่าใช้งานทั่วๆไปนะครับ ฝากได้ไว้ ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะหามารีวิวไว้ให้ชมครับ ขอบคุณมากครับ